นี่แหละครับช่างจากประเทศเพื่อนบ้าน ดูเอา เชื่อมยังไงถึงจะผ่านดูเอานะครับ ใครอยากเป็นช่างเชื่อมก็ดูเอา ค่าแรงดีครับช่างเชื่อมเนี่ย ค่าแรงวันละพันสองพัน แล้วแต่ฝีมือนะครับ ส่วนผมคนส่วนผมแอดมินคนพูดเนี่ย ก็ได้ประมาณสามร้อยกว่าบาทเป็นลงมือครับ แอดมินได้สามร้อยกว่าบาทเป็นลงมือเขา ฝีมือดีครับงานเชื่อมเนี่ย ลวด แอล บี ลวดเหนียวนะครับ ไฟต้องแรงครับถ้าลวด แอล บี ครับ แนะนำเทคนิคการเชื่อม ต้องนิ่งๆครับนิ่งๆก่อนจะเชื่อมต้องกรึบสักสองกรึบก่อน ทีมงานของเรามีแต่ช่างกัมพูชานะครับมาจากกัมพูชางั้นทีมงานเชื่อม ฝีมือดี ผ่านกันสอบเทสมาเรียบร้อยแล้ว